สู่ชีแน่นไป 7,200 คิวแถวแรกไม่มาโอ้โหเอาว่ะเฮ้ย มาว่ะ วู้ มาแล้วครับเขามาแล้วไอ้แมวจอมตบซับของเรา โยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วา V3 อีกแล้วเนี่ยอยู่กับเกม Lucky Neko หรือว่าเนโกะนำโชคของค่าย PG ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนกลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่มผู้คุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแคปกันไปไว้ในกลุ่ม เพื่อแม่ทุกคนต้อง เสียเวลา ไปตามหา Lucky Time ของเกมนั้นๆนะเฮียก็จะไปแคปไว้เพื่อให้ตามเวลา Lucky Time ของเกมนั้นทันส่วนเกมไหนดูดเกมไหนกินเกินเราก็จะแคปไปไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องเสี่ยง ในการปั่นสล็อตในช่วงเวลานั้นของเกมนั้นๆเหมือนกันทุกคนแล้วก็ กลุ่มเฮียเป็นกลุ่มเข้าฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนมาวันนี้อยู่กับ Lucky Neko กับทุน 10,000 บาทกับเวลาบ่ายโมง53 นาทีจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 มาดอกแรกที่ เอาให้ 3,000 แพงไปใจเย็นเอา 1,500 ก่อนละกัน let's go โอ้โห ประเดิมมา5ตัวเลยว่ะ12หมุนมาไอแมวจอมตบ ไอแมวจอมตบซับของเรา วันนี้จะจ่ายดีหรือเปล่าไหลไปต่อโคมไปไม่ถึงไอสองเอ้ยไอแมวขวาง ไอแมวมันขวางเราจัดไปรางวัล super mega 192 บาทเฮ้ย super mega เลยว้า112 บาทเนี่ยเฮ้ย มันเวอร์เกินไปเปล่า โอ้ยมา จัดไปต่อ อย่าเพิ่งหมดไฟเพื่อน อึ๊บ อ้ายคูณไป แต่5หมุนนี่ต้องเริ่มจ่ายนะไม่เป็นไร ไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังทุกคน เคคูณ10ไปคูณ12ไปอีกหนึ่งทีไหลเจต่อไหมไม่ไหลต่อ จัดไปอีกเมกา192คิวแต่ระบบไหม โอ้โหคูณจังตังไม่จ่ายขาดทุนยับกูอะ ไวส์ โอ้ไม่มีตัวอะไรให้ไหลด้วย หมุนสุดท้ายกูว่าตามสไตล์ค่าย PG ชัวร์ทุกคน นั่นไงเฮียว่าเลย เนโกะแมวจอมตบซับมาแล้ววะ เนโกะแมวจอมตบซับวะ หมุนไหลข้างนอกก่อนทุกคนให้แมวมันลืมเราก่อนนะ จริงๆไม่ต้องให้มันลืมเราก็ได้นะมันแดกตังเราอยู่เนี่ย ไปซื้อต่อ let's go ไม้แรกไม่คาดหวังแต่ไม้ต่อไปต้องคาดหวังไล่สองเอ้ยมึงกินตากูไป1,500มา คูณไปก่อน จ่ายด้วยก็ดีนะ คูณ4คูณ6คูณ8ปรับมา64ไหลตัวอะไรต่อไม่มีฮะ จัดไปก้อนโต64มาคูณยับแล้วจ่ายบ้าง โอเค มึงไม่ไหลต่อเลยเหรอเพื่อนเองก็เกินไปไม่ไหลต่อเนี่ย โอ้มาคูณ14คูณ16คูณ18ปาเปลี่ยนสวยๆเป็นเจ โอ้โหซูชิเพื่ออะไรกันซูชิข้าวปั้นโอ้ยเอเต็มระบบวายซูชิ ซูชิซูชิข้าวปั้นอย่างนั้นวายได้10ต่อมา ไหลไปสวยๆไหลต่อไปเพื่อนอู้โคมเต็มระบบมา1,300แล้วก็อู้เกือบแตกในด้วยฮะ เกือบแตกใน แตกนอกอุ่นจางแตกในอุ่นใจอะไรอ่ะ จัดไปที่รางวัลซื้อเพื่อประกาศ 2,988 บาทเมื่อกี้เฮียเล่นมุกอะไรวะไม่ต้องไปสนใจทุกคนปล่อยมันลืมมันไป <laughs> คูณ24กับอีก2หมุนสุดท้ายจ่ายไหมเพื่อน น่าจะหมดไฟเชื่อ แต่ถ้าเรื่องจ่ายมาทีนึงก็จุกอยู่นะ โอ้โหไม่ทะลึ่งจ่ายด้วย ผีไม่ค่อยจะจับยัดเท่าไหร่ช่วงนี้ จัดมา 3,220 บาท จริงๆก็ต้องหมุนนอกให้แมวมันลืมก่อนเนี่ยทุกคน อันนี้เป็นสูตรเฮียนะสำหรับที่เฮียแบบ ที่เฮียคิดไว้นะทุกคน หมุนนอกให้แมวลืม หมุนนอกให้แมวลืมอย่ามาจำกันเลย ก้อนโตเฉย หมุนนอกให้แมวลืมทุกคน หมุนนอกให้แมวลืมก่อน มันจะแตกนอกอะไรเยอะแยะเนี่ย <laughs> ไปหมุนนอกให้แมวลืม ให้มันดูดตังข้างนอกเราก่อนทุกคน ปล่อยมันดูดไป โอเค น่าจะลืมกันแล้วล่ะมั้งเพื่อน โอ้โหมึงแตกขนาดนี้มันน่าจะไม่ลืมกูแล้วล่ะ <laughs> มันน่าจะไม่ลืมกูแล้วล่ะถ้ามึงแตกนอกขนาดนี้แล้วก็ซื้อเลยละกันอีก1,500มา ลุย โอ้โหไม่มีตัวคูณด้วย มาไหลไปก่อนไม่มีตัวคูณก็ไหลไปก่อนเพื่อน จัดไปก้อนโตอีก84เอ้ยตัวคูณไม่มีจริงดิ อ่ะคูณ4มาละ ไหล โอ้โหไม่มีตัวคูณก็ไม่ไหลเลย จัดมาอีก64โอ้ยเพื่อนเอ้ยเหมือนจะหยาบว่ะทุกคนไม้นี้มันยังจำเราได้อยู่ว่ะ เออ คูณต้องจ่ายแล้วนะเพื่อนนะจ่ายตัวแพงๆหน่อยนะเพื่อนนะเจซูชิคาบันแถว2โอ้หายไปไหนวะนะเฮ้ย จัดมาอีก72โอ้โหเจ็ดจ่ายทีละ10หลัก10กูซื้อหลักพันมึงจ่ายหลัก10หยาบคายสุดๆหยาบคายสุดๆดอกสุดท้ายโอ้โหหยาบคายสุดๆเอากูเกิน เอาเฮียเกินบางที โอ้เองนี่มันหยาบคายซะจริงๆ หยาบคายใส่เฮียสุดๆ เจแถว2อ๋อไหลอยู่มา ไปดอก 3,000 ไปเลยโอ้โหตัวคูณที่อะไรเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> ทำไมมันไม่ถ้าตัวคูณมาข้างในอย่างนี้มามันจะสวยงามเลยมาอย่างเงี้ยเรียงๆกันเนี่ย โอ้โหดอกแรกก็ว่าวใส่กันเลย โอ้ย เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน ลักกี้แมวตบ เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย มาก่อน super mega 360ไปต่อเพื่อน เฮียว่าอยากชัวร์ไม้นี้ ไม่มีคำ ไม่เห็นแสงกำไรแล้วอ่ะตอนนี้ทุกคน แล้วมันอยู่ที่คูณ10ด้วยโอ้หมุนสุดท้ายเรียบร้อยกูโดนแน่ๆอู้แต่เต็มแผงดอกนี้มา 3,000 พลิกเฉยโอ้โหดอกสุดท้ายพลิกเฉย พลิกเฉยไอเวเอ้ยมาดอกสุดท้ายพอดีทุกคนมายังไงก่อนดอกเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะอย่าเพิ่งสิ้นหวังเหมือนเฮียเราต้องมีความหวัง จัดไปที่รางวัล super mega 3,456 บาท อุ้ยเกือบหมดหวังเหมือนกันทุกคน เพียบหมดหวังเหมือนกันนะ หมุนนอกให้แมวลืม โอ้โห มึงแตกขนาดนี้มันน่าจะไม่ลืมเฮียแล้วล่ะ เอ็กแตกขนาดนี้มันน่าจะไม่ลืมเฮียแล้วล่ะโอ้โห มา super mega 484ช่วงนี้ซูเปอร์เร็วบ่อยจังวะสำหรับแมวเนี่ย อ่ะ เคลียร์ ให้มันลืมเราก่อนทุกคนไป bet 30เอ้ย bet 40 30รอบ มึงจ่ายหน่อยไหมล่ะเฮ้ย โอ้โหมึงไม่จ่ายอย่างนี้กูว่ามันน่าจะลืมเฮียแล้วล่ะถ้าเองยังไม่จ่ายขนาดนี้แล้วกันนะ อึบอึบอึบเบรกโอเคมันน่าจะลืมกูแล้วแหละถ้ามึงจะว่าวขนาดนี้แล้วก็ <laughs> ไอ้จะว่าวขนาดนี้แล้วก็น่าจะลืมกันแล้วล่ะไป คูณมาก่อนไม่จ่ายก็คูณหน่อย มาปรับ เจ โอ้โห A เฉยเปลี่ยนเป็น J มันจะสวยกว่านี้นะไอ้สองนะ จัดไปที่ก้อนโต160 บาทไปต่อ สูตรหมุนนอกแมวลืมยังทำได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนนะช่วงก่อนเฮียทำบ่อยนะสูตรหมุนนอกแมวลืมเนี่ย มันจะยับอยู่นะ ดอกนี้นะมันจะไม่ฟุกเหมือนรอบเมื่อกี้นะ เจ ไหลไปก่อน เจอ๋อเจไม่มาคิวก็ไม่มีเฮ้ย จัดมาก่อนที่ super mega 1,400 บาททุก เอาหน่อยเพื่อน อุ้ยไม่จ่ายวายไปอยู่อะไรตรงนั้นอุ้ยดูตัวคูณดิปับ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 โอ้โหออกละ ขาดทุนว่ะแมวไม่ยอมลืมว่ะทุกคนแต่อย่างน้อยก็ได้มาครึ่งนึง แมวไม่ยอมลืมว่ะ โอ้โหมึงว่าวขนาดนี้มึงลืมกูแล้วล่ะ ลืมกูเถอะถ้าจะว่าวขนาดนี้แล้วก็นะ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองไปเลย มา ต้องจ่ายแล้วล่ะคิวแถวแรกมา โอ้โห บางเฉียบ อุ้ยบางเฉียบ ถ้าแมวจ่ายแล้วก็จะยิ้มกว่านี้ โอ้ย มาอีก5หมุนต้องจ่ายแล้วนะเพื่อน เองไม่จ่ายเฮียเละแล้ว โอ้บางเฉียบ บางเฉียบต้องมานะพัดแถวแรก โอ้บางเฉียบ โอ้ชีวิต โอ้ยบางเฉียบอีกแล้วซูชิ เอาหน่อยมา ไหลไป พัดแถว3เพื่อน ไม่มาว่ะ พัดแถว3ไม่มาว่ะทุกคน จัดไปที่เงินรางวัล super mega 4,900 บาท เจไปเต็มระบบไปอยู่10แถวแรกต้องมาไล่2โอ้โหเอเฉย กูเลยยังชอบมึงจริงๆเอมาเพื่อ จัดมาอีก990 บาทกับ super mega จ่ายหน่อยเพื่อน วายอย่างเงี้ยสวยคูณ24ไปดิ เจมาเจหน่อยเจแถวซ้าย โคมไปต่อเอา คิวแถวแรกมาไหมเพื่อนสู้ชีแน่นไป 7,200 คิวแถวแรกไม่มาโอ้โหเอาว่ะเฮ้ย มาว่ะ วู้ มาแล้วครับเขามาแล้วไอ้แมวจอมตบทรัพย์ของเรา จัดไปที่เงินรางวัลซื้อเพื่อประกัน 12,000 บาทท้วนเอาว่ะเฮ้ย เจอไม้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเฮียไปดิ พัดมาแถวแรกซูชิแถวสองไม่มาช่างมึงกูพอแล้วทุกคน <laughs> เฮียพอแล้วเฮียไม่ไปต่อทุกคนไม่ได้จ่ายง่ายขนาดนั้นนะสำหรับแมวเรา จัดไปที่เงินรางวัลรวม 18,390 บาทโอ้โหเกือบตายเหมือนกันกู เกือบเย่ผมเกือบเย่ครับผมเย่ ผมเย่ผมเย่ผมเกือบเย่เหมือนกัน โอ้โหว่าวล้วนอย่างนี้พอเลิกเลยครับทุกคน เกือบไม่ดีนะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม Lucky Neko แมวนำโชคหรือว่าแมวจอมตบทรัพย์ของเราแต่วันนี้กำไรมา 8,000 ถือว่าพอแล้วทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไปต่อไม่ได้จริงๆนะ มันให้เรามาขนาดนี้เราก็ต้องพอต้องหยุดนะทุกคนนะก็เตือนสำหรับทุกคนไว้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดมันล่อใจขนาดนี้อย่าไปต่ออย่าฝืนทุกคนกำไรนิดกำไรหน่อยก็ควรจะออกอะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่นสำหรับคนที่สนใจก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนเจอกัน